อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เล้งน้ำซิ่งครับผม วันนี้เป็นงานวันเกิดหัวหน้าจรวยนะ งานวันเกิดหัวหน้าจรวยครับ แล้วก็อ่า ผมก็เลยซื้อเค้กมาให้ครับ ซื้อเค้กมาให้ แล้วก็มายินความยินดีครับ แก่ขึ้นอีกปีครับหัวหน้าจรวย <coughs> แล้วให้เจ้า
ให้แกเดินรถก่อนโหล
แล้วให้เจ้าต้าถือครับ มีให้แค่นี้แหละเมื่อกี้พี่น้องเกือบแผนแตก ผมกำลังไปทำเค้กอยู่ในรถหัวหน้าจรวยเดินไปพอดีไหม เดินไปพอดีดีนะไม่เห็นนะดีนะบอกให้เราเลื่อนรถ เราเลยแกล้งว่าเราชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่ <coughs> จะลงมาแล้ว
โทรหาบองใครรับเหรอ เบอร์ไม่บ้า กี่ปีแล้วนี่
จาก
แต่ไปซื้อผิดเด้อ
อย่าเพิ่งเปิดเพลงเด้อลีลาอีหลีวะ
งานเปิดเพลง
อย่าเพิ่งเปิด อย่าบอกอย่าเพิ่งเปิดทำคลิปอยู่ บอกอย่าเพิ่งเปิด บอกน้องทำคลิปอยู่
ไม่ยังไม่เปิดประตู
กำลังหา
เออกำลังหาเพลงอยู่นะ ไปบอกก่อน
จอยจอยเอ้ย
อย่าเพิ่งเปิด
พี่จอยฉันหานี่ไม่เห็นนะจะเอาไปไหน
ไปติดโควิด
อย่าเพิ่งเปิด เปิดเพลงเลยให้น้องทำคลิปก่อน ตาไป ตา มาแล้ว
จุดเทียนจุดเทียนจุดเทียน
ไม่ นี่จุดเทียนแล้วมายังอย่าเพิ่งนะมายังเฮ้ยนั่งแอบนั่งแอบมายังไป
เนโตโย
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday
Happy birthday
Day to you. เมื่อกี้เกือบแผนแตกครับ
Happy birthday
Day to you, hop hop Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เออ
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เขาเขาเป่ายังไงอะ
เออคือเป่ายังไงอ่ะ
อย่างนี้เหรอ หรืออย่างนี้
โอ้ไว้พรก่อนอ่ะ
ได้ยินยายเหมือนบอกเปล่า
ฮะ สาธุ
นี่ครับ
โอ้ย
โอ้
กระเป๋าดังเนอะลึกเนอะ
อันนี้ของเอ็กใช่ไหม
ครับ
ครับ
ของเอ็กซ์ซิ่งครับผม
ของเอกส่วนตัวเลย
ขอบคุณครับ ขอให้เอ็กอ่ายอดขึ้นพุ่งทะลุอะไรนะดาว
ไม่ต้อง
ข้ามไปเลย
ไม่ดาวอังคารเขารู้จักแล้ว
ตาโว้ยจริงไม่รู้จักอ่ะ
อืม
ฮะ
ตาโว้ยจริงอ่ะมันรู้จักอ่ะ
ยูทูบชื่ออะไรนะ
ไม่ เอกดัมซิ่ง
เอ็กดัมซิ่งเหรอ
เค
นี่ครับนี่ ฝาอยู่ในรถเมื่อกี้
ขอบคุณครับซี
เมื่อกี้เมื่อกี้เกือบแผนแตกแล้วเมื่อกี้นะ
เอ็กซ์
<laughs> ดีนะปิดประตูทัน
อันนี้ เค้กจาก ซี เอ็กซ์ นะครับ
ไม่ได้ถ่าย YouTube นะถ่ายรูปเฉยๆเพราะไม่ทัน
ปีที่แล้วอ่ะ
โอเคค่ะ
อืมถ่ายรูปเราไปเอาฝาในรถก่อนฝามันอยู่ในรถ
เค้กลอยเนาะ ปีที่แล้วอ่ะเค้กลอย
ไปนี่ กินเบียร์คนนี้ เฮ้ยมันกินไม่ได้นะเว้ย
กินไม่ได้
ถ้าไม่กินนี่
<laughs> เดี๋ยวเราเอาฝาไปก่อนเมื่อกี้เกือบแผนแตกไปแล้ว นี่ครับวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดหัวหน้าจรวยครับผมก็เราก็ซื้อเค้กมาให้นะ นี่เราก็นี่แหละอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องครับอยู่กับหัวหน้าจรวยนี่นับถือเป็นพี่เป็นน้องครับ นี่เขาก็เตรียมตัวจะเปิดเพลงแล้ว นี่ ไม่ได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วยเดี๋ยว
ของขวัญเออของขวัญ <laughs> เอา อันเนี้ย
หนึ่งสอง
ฝาน
อ่ามันขอบคุณนะครับ
กลัวจะนึกชื่อได้เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
ทีแรกว่าจะเอาผอแล้วทีแรกเนี่ย
ดูสภาพแจ๋วดิดู
ขอบคุณครับ
ทีแรกว่าจะเอาผอแล้วทีแรกอะ
เฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวย อ่ะนั่ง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 
ของขวัญครับ
อ่ามาจะกินอะไร
เครื่องดื่มฉันอยู่ในถัง
เครื่องเครื่องดื่มเอาได้
เปิดได้เลยพี่พังเปิดเปิดเลย
ตามเลย ตามเลยเปิดเลย
บอม
นู่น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 
นี่ครับก็
ทางนี้เป็นเจ้ามันเต้นไหมนู่น
นี่เขาก็สั่งสรรค์ครับ
นี่ไป
ทำกับข้าว
นี่บอกฮัลโหลยัง ราคาโทร
อู้นี่อะไรนี่
เอาเลยกินอะไร
หึ
กินเบียร์เบียร์ไหนก็กินเลย
เอามา ช้างช้างอยู่ข้างล่างช้างอยู่ฝั่งทางนี้
อันนี้เขาทำอะไร
เอาอะไร
คืออะไรจ๊ะ
พี่โอเผื่อเอนะ
โอ้ไม่รู้อะไรครับ
พี่โอน่ะเผื่อ
น่าจะเป็นเป็ดนะอันนี้ก็กำลังก่อไฟน่าจะย่าง
เผื่อห้วยปอมาไม่รู้จะได้มาไหม
เป็นย่างย่างเห็นไหม
ฮัลโหล
นี่ก็แม่ครัวครับ
นี่นางมอนเอามาเมือนเหรอ ไม่ไม่
อู้เปิดเพลงแล้วนี่
มีรถไปเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ถ่ายได้อยู่
เส้นอะไรหรอ
อ่า ถ่ายวะ
ก็รับพี่ตา
เปิดวะผมไม่กลัวหรอกเพลงแบบนี้นะ
เองเด้ ฮะ เอาแล้วรถพี่ตาเหรอ ขนมกล้องมาบ้านอานุ
หมวกกันน็อกเรือใหม่
นู่น เขาเปิดเพลงแล้ว
ไปพัดอะไรแล้ว
ขวาเอกอ่ะรถไม่ได้อยู่กิน
เฮ้ยขี่รถเต็มมา
อืม ก็ประมาณจักทุ่มหนึ่ง ครับ
ไปบ้านโยตุยนาดีละ
เออมีเวลาอยู่
ไปบ้านโยตุยนาดีละ
ทำอะไร เนี่ยครับ
ไว้
เออจำยังหอบมือนะโนอ้อยเรียนรู้ตามกลม
ว่า ว่าจะให้ไปดูตอนเขาขุดตอตะเคียนแล้ว
โอ้ดู
เอา
โทรหาอยู่ไม่รับนะ
เฉพาะรากขนาดนี้
ใช่ไหม ที่ไหน
บ้านประสาท ตาตะบัวดีกว่า
น้องเมียหนูบริ
เฉพาะถ้าต้นมันก็อยู่ประมาณสี่กอด
สี่คนสี่คนโอบ
ใหญ่ ใหญ่กว่าไม่โคอีกต้น
เหรอ
ใหญ่กว่าไม่โคอีกต้นมัน
ทำโต
อันไม่ขึ้นเนินตะบัวหรอก
ยัง
ที่ดูขุดอยู่เนี่ยไปสั่นอยู่นู่น
ปล่อยเป็นหน้าตู้
อืม
รากมัน
ไป
ใหญ่เลย
อยู่ที่ไหน
บ้านประสาท ทางที่ตะวัน ถ้าไปขยะ
อ๋อทางไปบอกให้ยา
ผู้โตใหญ่ๆเนี่ยตาเนาะ นี่ไม่แน่แทงข้ามโค้งเลย ดูมาโค้ง ใหญ่ต้นนั้น
เมนูมีอะไรมั่งวะเนี่ย
ฮะ
เมนูมีอะไรมั่ง
เอาจริงๆอ่ะ มีปลาเผาเกลือ
อืม
มีเผาทรงเครื่อง
อืม
มีต้มยำเป็ด
อืม
มีลาบเป็ด
มอไซค์ด่ะมอไซค์อ่ะตาเนี่ยสีกระหอมเนี่ยยกไป
เดี๋ยว มีต้มเปื่อยเอ็นเอ็นเนื้อ
โอ้เมนูหลากหลาย
มี แดดเดียว มีทอดถั่ว มีทอดแมงจีซอน เดี๋ยว
เมียน
คิดหาก่อน อะไรอีกวะในตู้มีอะไรวะ
อะไร ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้ว เอาเออ มีลูกชิ้นย่าง
อืมโอ้หลายเมนูครับ วันนี้งานวันเกิดหัวหน้าจร๊ยครับแก่ขึ้นอีกปีแล้วนู่นเจ้าของงานวันเกิดก็เปิดเพลงแล้วครับ โอ้ โอ้มีแสงสีด้วยเว้ย ว้า สุดยอด อลังการอลังการนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ